อะไรคะ
ขายอะไรครับ
นี่ไง
ลุ้นด้วยกันเก่า
ทุกโคค่ะ
โอ้ยืนด้วยยืนด้วย
ไหนโฆษณาให้ป้าดูหน่อยสิคะอะไรอร่อยลูก
อันนี้อะไรคะ
ข้าวโพดค่ะ
ส้มโออร่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกคะ
มายงอะไร
หนึ่งชิด
มายงชิด
มายงชีสเท่าไหร่คะขายยังไงคะ
มายงชิดขายยังไงอันนี้ มายงชิดขายยังไงครับ
500
เท่าไหร่นะ
500
ของ
ห้ากล่องละ500โอ้โห ใครจะซื้อล่ะถ้ากล่องละ
ได้ค่ะ
แม่ถ่ายหน่อย
500นี่เขามีป้ายของเขาด้วย
วิดีโอ
พี่เขามีป้ายข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ
นี่เขาชี้ให้ดูนี่ป้ายเขา
อ๋อ อ๋ออันนี้อ่ะอันนี้เท่าไหร่คะมายงชิดเท่าไหร่คะ
500ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
500
ห้า
500เลยเหรอลูกงั้นป้าได้สองกล่องครึ่งใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะแล้วส้มโอเท่าไหร่คะ
200ค่ะ
200 อืมได้
แล้วมีอะไรอีกคะ
มาสมา
ตามมา
ตามมาตามมา
ตามมา อ่ะ
แต่หัวใจจะเหมือนค่ะ
หมูเส้นจานเหมยอ๋อ อันนี้คือชิ้นแรกๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะบอกป้าก่อน
หนู ค่ะ
ดูค่ะดูค่ะ
ค่ะค่ะเห็นแล้วค่ะสวยมาก
นี่พ่อหล่อค่ะ
ฟันเหรอ
ฟันหลอกค่ะ
กล่องละเท่าไหร่ครับหมูเส้น
เดี๋ยวอ่ะหมูเส้นกล่องเท่าไหร่คะ
500ค่ะ
500อีกแล้ว
พ่อหล่อค่ะ
กล่องละเท่าไหร่คะ
โหทั้ งร้านนี่ขายทุกอย่างอย่างละ500หมดเลยเหรอคะ
200 น้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ
มันจะแพงไปนะ
ขีดค่ะ
3 ขีด
เขาเรียก300 กรัม
อืม
ตามร้านของฝากก็ 240
ค่ะค่ะขอนค่ะ
โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวป้าซื้อค่ะ
200
ค่ะค่ะขอนค่ะค่ะขอน
ขายของ
ขายของขายของ
ไปขอ จำเหมย
ไม่ให้ป้าเป็นแม่ค้าแล้วทีนี้ให้ป้าเป็นแม่ค้าแล้ว
เอ้า ให้ป้าขายแทน แต่เหมยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยกันค่ะ
เชิญครับเดินได้ครับเดินได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวป้าต้องรีบกลับนะคะงั้นเดี๋ยวป้าซื้อแล้วป้าขอตัวกลับได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
แค่นี้ก่อนค่ะ
เอาให้ป้านั่งนี่ก่อน
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะอาจารย์เหมยเข้าก่อนค่ะอาจารย์เหมยเข้าก่อนนะคะ
เอาเหมยลองถามคุณป้าว่าคุณป้าเขาจะเอาอะไรแล้วเดี๋ยวเราหยิบใส่ถุงให้
อ่ะถามป้าก่อนว่าป้าเอาอะไรคะ
ป้าเอาอะไรบ้างถามป้าดิ
ช่วงนี้ค่ะ
ไม่
อันนี้ไม่
ค่ะ
คุณป้าเขาเอาอะไรมั่งถามสิ
ขายผลไม้ป้าก่อน
นะคะ
ขายผลไม้ป้าก่อนลูก
อ่ะพี่เหมยถามป้าเอาอะไรคะ
เอาไหน
เอาไหน
เอาอันไหนคะ
สนใจได้
มาเขา
อ๋อเขา
ไหม
เปลี่ยนความสนใจละ
เปลี่ยนแล้วเบนแล้วเบน
เดี๋ยวป้าขอไปเลือกผลไม้แป๊บหนึ่งนะคะได้ไหมคะป้าเดินไปเลือกผลไม้แป๊บหนึ่งนะคะ
นั่นค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
<laughs> ได้ไหมได้ไหมพอเจออะไรเปลี่ยนแปลงหน่อยก็จะไปละ
อันนี้ขึ้นชื่อเขาเลยค่ะหมูเส้น ทางข้าวต้มข้าวสวย
อันนี้รับโอนได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเงินสดไม่ค่อยได้พกแล้วเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เนี่ยหนูโอนได้หมด
อ่ะอันนี้อุดหนุนหนึ่งกล่องนะคะ
เหมยเหมยมาขายหมูก่อนเร็วเร็ว
อ่ะมาถือให้ป้ากล่องหนึ่งซิเอากล่องไหนดี
อ๋อจะติดไมค์ด้วย
เอานี้ไหมคะเอานี้ไหมคะ
โอ้เขาอยากติดมาเขาอยากติด
เอานี้ไหมคะ
เอามาเดี๋ยวพ่อติดให้เดี๋ยวพ่อติดไมค์ให้
อันนั้นไม่เอาค่ะอันนี้ไม่เอาเอานี้ค่ะ
สวัสดีครับ
อ้อนแล้วเป็นไร
สวัสดีครับพูดด้วยสวัสดีค่ะพูดสิ
ก็เหมือนค่ะ
โอ้จารเหมยวันนี้มาทำอะไรคะ
ฟ้าเริ่ม
มาที่ร้านครัวลุงลง
นน
มาขายอะไรคะ
แห่งเส้นค่ะ
ไหนไหน present ร้านหน่อยดิพี่ไหนเชิญชวนลูกค้ามาซื้อของที่ร้านหน่อยสิพูดไปด้วยขายไปด้วย
นี่ นี่ค่ะ
มีขายอะไรบ้างครับอันนี้คืออะไรครับ
ส้ม เนื้อเหมยค่ะ
อ๋อนี่คือจานเหมย
แบบนี้ค่ะ
นี่ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วเร็วเร็ว
เข้ามาค่ะ
นู่นนู่นขายดิอะไรอะไรอะไร
มามา
อ๋ออันนี้เหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห คุณลุงใจดีมาช่วยเหมยซื้อ
รสก็ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ยใหญ่
พอดีเลย
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
หนูจะหิ้วให้ลุงเหรอ
ขายอันนี้อันนี้เขาเรียกมายงอะไร
หนูชิ
มายงชีสอ่ะให้คุณพี่เร็ว
มายงชิด ให้ลุง
หยุด
ขออนุญาตนะครับ
โอเคโอเคโอเคส่งให้ลุงเองตังค์อยู่นี่นะ
ขายอยู่นี่ขอบคุณ
ขอบคุณค่าคุณลุง
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่าพี่เขาด้วย
ด้วย
เอาละขายได้แล้วเร็วเร็วขายเลยอีกต่อไป
ค่ะ